สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเราก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าดวงชะตาของคุณประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในเดือนมกราคมนี้มีดาวหลายดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์นะคะหนึ่งในนั้นก็คือดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งคือในช่วงต้นเดือนและในช่วงปลายเดือนค่ะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวพระพุธย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีและยิ่งมีผลมากๆต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เลยก็ว่าได้เพราะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนั่นเองค่ะเมื่อมีการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบนี้คุณจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองการจัดการหลักทรัพย์การจัดการหนี้สินรายรับรายได้และรายจ่ายอย่างมากในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ ที่รอเงินเก่ารอเงินค้างคารอเงินเคลมประกันรอเงินตกเบิกหรือว่าอาจจะรอรายรับรายได้รอปันผลรอเงินกำไรจากอะไรบางอย่างในเดือนมกราคมนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะคะว่ามันมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนล่าช้าหรือมีเกณฑ์ที่จะคดโกงมีเกณฑ์ที่จะหลอกลวงคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาตกลงมาให้คำมั่นสัญญาแล้วเขาไม่ทำตามนั้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการเงินการทองให้มากนะคะแต่ข่าวดีของคุณก็คือมีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆค่ะได้โชคได้ลาภที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวอาจจะมีโชคมาจากของเก่าได้โชคมาจากคนรักคู่รักหรือโชคที่มาจากตัวคุณเองตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นอายุ วันเดือนปีเกิด พศเกิด เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็มีโอกาสที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นกันนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คะในระยะเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นช่วงที่คุณอารมณ์ร้อนค่ะ โมโหง่ายนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีคนรอบข้างก็อาจจะตามอารมณ์คุณไม่ทัน มีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะหงุดหงิดกับคนรอบข้าง หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็อาจจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวเลยก็ได้ คดีความเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นโรงขึ้นศาลสิ่งเหล่านี้ยังต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าทำอะไรนอกกฎนอกกรอบ พยายามรักษากฎของตัวเอง รักษากฎขององค์กรที่คุณทำงานร่วมอยู่ด้วย เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนคอยจับจ้อง คนคอยจับผิดตัวคุณอยู่นั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายในระยะเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์ขายดีนะ มีความคล่องตัวโดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆ เครื่องประดับครีมนะคะ หรือเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับเครื่องดื่ม เกี่ยวกับของอุปโภคบริโภค จะมีมุมที่ดีมากๆสำหรับชาวสิงห์ค่ะ ดังนั้นในเดือนมกราคมนี้นะคะ ส่งเสริมการขายได้เลยนะคะ ลุยเดินหน้าได้เลย ทำการตลาด จัดโปรโมชั่นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังต้องระมัดระวังเรื่องของลูกน้องบริวาร ถ้าคุณเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เป็นผู้ประกอบการ หรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ อาจจะมีลูกน้องหรือบริวารบางคนสร้างความอึดอัด สร้างความเดือดร้อนใจให้กับคุณ หรือทำงานแล้วไม่ถูกใจคุณ แข็งข้อถกเถียงกับคุณ ลักษณะนี้เป็นไปได้ ก็ต้องเตือนให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นใจเย็นๆให้มากขึ้นค่ะ เมื่อเริ่มรู้สึกว่ามีปัญหากับบริวาร ขอให้ชาวสิงห์ใช้ความเมตตา ใช้ความอ่อนโยนนะคะ ใช้การประนีประนอมในการเคลียร์จะดีที่สุดค่ะ และถัดจากนั้นถ้าเกิดเคลียร์ได้คุยได้ ก็ให้ให้เครดิตกับลูกน้องบริวารด้วยนะคะ เพราะเขาจะคอยเกื้อกูลและสนับสนุนคุณได้ดีมากในเวลาถัดมาค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะคะ ถ้าไม่ใช่ในแง่มุมของความรักความใคร่ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงาน การดีลงาน การประสานงาน การติดต่อการเจรจาค่ะ รวมไปถึงความช่วยเหลือต่างๆ มีโอกาสที่คุณจะต้องหยิบยื่นไปช่วยเหลือเพศตรงข้ามใครสักคนหนึ่ง หรือมีโอกาสที่คุณจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพศตรงข้าม ได้ทั้งคู่ได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ ในจังหวะนี้จะข้องเกี่ยวมากๆเลยนะกับคนที่อยู่คนละทีมคนละฝั่งกับคุณหรือเพศตรงข้ามอย่างที่สมัยบอกไปค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะก่อเกิดไอเดียใหม่ๆในการทำงาน คุณจะมีแนวคิดในการทำงาน มีหัวคิดในการหาเงิน ใช้ไอเดีย ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างปังมากนะ หากคุณได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปในในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรโยกย้าย ถือว่าดีมากๆนะคะ โอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนก็มีสูงด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่คอยหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ รักเมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้น เขาจะคอยส่งเสริมและแนะนำสิ่งดีๆนั่นเองค่ะ หรือถ้าไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยสนับสนุนผลักดัน ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง ในการจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างลงตัวค่ะ จังหวะในเดือนมกราคมนี้มันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณมีความก้าวหน้าขึ้นนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ได้มาง่ายๆค่ะ มันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ชาวสิงห์ก็มักจะเป็นแบบนี้ เมื่อคุณได้รับผลดีได้รับประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่งแล้ว มักจะมีอะไรบางอย่างมาบั่นทอน อย่างเช่น เมื่อคุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ คุณอาจจะต้องแลกกับการที่ไม่มีเวลาให้คนรัก ไม่มีเวลาให้ครอบครัว หรือการที่ได้สถานที่ทำงานที่ถูกใจ แต่มันกลับกลายเป็นว่าอยู่ห่างจากที่พักคุณมากกว่าเดิมมากกว่าที่เก่า แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนรักเก่านะ คนรักเก่าจะเข้ามานำความเดือดร้อนใจมาสู่ตัวคุณ หรืออาจจะทำให้คุณสับสนลังเล ในการที่จะคืนดีสานต่อ หรือว่าในการที่จะเลิกคุยตัดความสัมพันธ์ต่างๆ มันมีประเด็นเกี่ยวกับคนรักเก่าเกิดขึ้น ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วในจังหวะเดือนมกราคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คิดวางแผนร่วมกันทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่น การลงทุน การต่อยอด การซื้อบ้านซื้อรถ การขยับขยายชีวิตนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ